ปิดฉากรักโบเมลดาเตรียมมีรักครั้งใหม่ ชีวิตมิกค์ ทองระย้า เปิดตัวชัดเจน บอกรักกลางสื่อหลังลือซุ่มคบนางเอกร่วมช่องโสดมาได้พักใหญ่เมื่อเจอพระเอกหนุ่มมิกค์ ทองระย้า เลยกระแสถามเรื่องความรัก เพราะล่าสุดได้ยินว่าหนุ่มมิกเปย์หนักลงทุนซื้อรองเท้าคู่ละ สามหมื่น บาท ให้นางเอกสาวเปรี้ยวทัศนียาการสมนุช งานนี้อะไรยังไง โสดมานานมีความรักหรือยัง ปกติดีครับ เราก็สบายทำงาน ผมไม่ได้ไปโฟกัสว่าต่อไปมันต้องไป step ไหน ตอนนี้เราก็ทำงานปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติ ไม่ได้ปิดกั้นอะไร เราก็เปิดเหมือนเดิมถ้าเกิดวันหนึ่งมันมีใครที่เข้ามาแล้วคุยกันโอเค ผมก็โอเคครับ ได้ข่าวว่าตอนนี้เป็นมิกสายเปย์ซื้อรองเท้าให้เปรี้ยว สามหมื่น บาท ผมเปย์ก็ได้ ช่วงนี้เปรี้ยวเขาฟิตมากๆ ลดหุ่นแบบจัดเต็ม ผมก็ชอบแกล้งซื้อขนมเข้าไปกองตลอด ให้เขาทาน มันก็เป็นโมเมนต์ท้าดวลกันเอาแบบนี้หรือเปล่า ถ้าคุณลดได้ขนาดนี้ในเวลาสองเดือน คุณอยากได้อะไรก็พูดมาเลย อุ๊ย ทำไมให้แต่เปรี้ยว ผมไม่ได้ให้คนเดียว ผมให้ทุกคน แจกทุกคนเลย พี่หนิงปณิตาก็ได้ขนมจากผมบ่อย ได้ข่าวว่ากว่าที่เขาจะได้ขนมจากเรา เราก็ได้ของตอบแทนมาเหมือนกัน มันเริ่มจากที่คุณเปรี้ยวเขาชอบแกล้งผมร่วมมือกับพี่หนิง เขามาจุบแก้มผม ผมก็เลยแกล้งเขาว่า ถ้าเกิดอยากให้ขนมต้องจุบแก้มก่อนนะ หัวเราะ เราก็มีแต่ได้กับได้อย่างเดียวเลย หัวเราะ ถามว่าเขินไหม มันก็เขินครับ จริงๆก็คือแกล้งกันเฉยๆไม่มีอะไร และล่าสุดด้วยความที่อยู่ช่องเดียวกันนั้น ทำให้ทั้งคู่สนิทสนมกันเป็นพิเศษ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ตกเป็นข่าวจิ้นหรือจริงมาแล้ว และก็ดูเหมือนว่าแฟนคลับจะเชียร์ให้เป็นคู่จริงอยู่ เพราะเห็นว่าทั้งคู่นั้นก็ยังโสด เปรี้ยวได้โพสต์ภาพคู่มิกพร้อมทางแคปชั่นอวยพรวันเกิดว่า Happy Birthday นะคะ คุณทองระย้า ขอให้พี่มีความสุขสุขภาพแข็งแรง พรีเซนเตอร์แน่นๆ แล้วเอามาเปย์หนูต่อฮ่าฮ่าหยอกหยอกขอให้พี่ใจดีแบบนี้ตลอดไป และขอให้มีคนรักพี่จากที่เยอะอยู่แล้ว ก็ขอให้เยอะขึ้นกว่าเดิม รักครับ ซึ่งหลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปนั้น มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวด้วยว่า birthday หวานมาก